ปฏิบัติการโกโมรา หรือที่รู้จักกันในชื่อยุทธการฮัมบูร์ก คือการทิ้งระเบิดแบบปูพรมอย่างต่อเนื่องต่อเมืองฮัมบูร์กของเยอรมนี โดยเป็นการโจมตีทางอากาศในเวลากลางคืน สี่ ครั้งของกองทัพอากาศอังกฤษ และอีกสองครั้งในเวลากลางวันโดยกองทัพอากาศสหรัฐในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เครื่องบินทิ้งระเบิดมากกว่า สามพัน ลำได้สร้างพายุไฟมหาศาลส่งผลให้มีพลเรือนเสียชีวิตถึง สี่หมื่นหกพัน คน นับเป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่เลวร้ายที่สุดของพลเรือนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้บัญชาการสูงสุดของกองบินทิ้งระเบิดของกองทัพอากาศอังกฤษตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง จนสิ้นสุดสงคราม ก็คืออาร์เธอร์ แฮร์ริส ซึ่งเขาเองก็มีแนวคิดชัดเจนว่า อะไรคือวิธีที่เร็วที่สุดในการชนะสงคราม แฮร์ริสรวมถึงคนอื่นๆในระดับสูงเชื่ออย่างมั่นใจว่าการทิ้งระเบิดแบบปูพรม โดยโจมตีเมืองสำคัญของเยอรมนีทีละเมืองจะทำให้เยอรมนียอมจำนนได้ เขาได้บทเรียนจากประสบการณ์โดยตรงในช่วงที่ลอนดอนโดนถล่มหนักช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยกองทัพอากาศเยอรมัน ซึ่งเขาก็เชื่อว่าการใช้ระเบิดเพลิงในการโจมตีนั้นทำลายเมืองได้ดีกว่าระเบิดธรรมดา แต่จะทำแบบนั้นได้ก็ต้องใช้เครื่องบินจำนวนมาก จากประสบการณ์ที่ผ่านมาการทิ้งระเบิดตอนกลางวันทำให้ฝูงบินโดนโจมตีหนักจากเครื่องบินขับไล่และปืนต่อต้านอากาศยานอีกทั้งเมฆก็บดบังเป้าหมายทำให้เล็งได้ยากเลยต้องเปลี่ยนมาใช้การทิ้งระเบิดตอนกลางคืนแทน แม้จะทำให้การเล็งเป้าแม่นยำน้อยลงก็ตาม พูดง่ายๆก็คือเทคโนโลยีตอนนั้นยังไม่สามารถทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีเป้าหมายขนาดเล็กอย่างโรงงานอาวุธหรือเรือดำน้ำได้อย่างแม่นยำการสำรวจหลังปฏิบัติการพบว่ามีแค่หนึ่งในสามของเครื่องบินเท่านั้นที่ทิ้งระเบิดได้ภายในระยะ แปด กิโลเมตรจากเป้าหมาย ดังนั้นการทิ้งระเบิดแบบปูพรมในวงกว้างด้วยฝูงบินกว่า หนึ่งพัน ลำขึ้นไปจึงถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่ได้ผลที่สุด สิ่งที่ไม่ได้คิดกันมากนักก็คือผลกระทบทางด้านจิตใจของประชาชนที่ถูกทิ้งระเบิด มันอาจไม่ได้ผลแบบที่หวังไว้ก็ได้ เพราะจากกรณีลอนดอนบริดจ์เรารู้เลยว่าจิตใจของพลเรือนสามารถแข็งแกร่งได้มาก ยิ่งในเยอรมนีที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการไม่ใช่ประชาธิปไตย การที่ประชาชนจะลุกขึ้นต่อต้านหรือเปลี่ยนแปลงอะไรแทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะแค่พูดผิดก็อาจโดนจับเข้าคุกหรือโดนฆ่า ฉะนั้นต่อให้คนในเมืองรู้สึกสิ้นหวังก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลเผด็จการจะล่มสลายตามไปด้วย แต่ข้อดีเรื่องจิตใจก็ยังมีอยู่ นั่นคือมันช่วยเรียกขวัญกำลังใจให้กับคนอังกฤษ ว่ากองทัพของพวกเขากำลังเอาคืนให้กับสิ่งที่พวกเขาเคยเจอมา การที่ฮัมบูร์กต้องเจอฝันร้ายจากการทิ้งระเบิดก็เริ่มต้นจากปฏิบัติการที่ชื่อว่าโกโมลาซึ่งได้ชื่อตามเมืองในคัมภีร์ไบเบิลที่ถูกพระเจ้าทำลาย บอมเบอร์แฮร์ริส ซึ่งต่อมาถูกเลื่อนยศเป็น Air Chief Marshal กลายเป็นแพะรับบาปในสายตาหลายคนในภายหลังเพราะมีคนอยากตีตัวออกห่างจากกลยุทธ์ที่ทำให้พลเรือนเสียชีวิตนับหมื่น แต่ความจริงคือแฮร์ริสไม่ได้ทำสงครามทางอากาศในยุโรปคนเดียวต้องไม่ลืมว่านายกรัฐมนตรีวินสตันเชอร์ชิลก็สนับสนุนเขา และในเวลานั้นประธานาธิบดีแฟรงกินดีรูสเวลต์ของสหรัฐก็กำลังพิจารณาจะลดการส่งเครื่องบินให้กับอังกฤษ การแสดงให้เห็นว่าการโจมตีทางอากาศมีประสิทธิภาพจึงอาจช่วยหยุดยั้งการตัดงบพวกนี้ได้ นอกจากนี้ยังมีข้อดีอีกอย่างที่มักถูกมองข้ามคือฝูงบินขนาดใหญ่มีอัตราการสูญเสียที่น้อยกว่าฝูงบินเล็กๆแฮร์ริสพูดไว้ว่า แนวคิดสำคัญของการส่งฝูงบินใหญ่ๆไปโจมตีคือการล้นแนวป้องกันของศัตรู และนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง การทิ้งระเบิดครั้งใหญ่ครั้งแรกที่ลือเบกกับลอสตอกในฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ประสบความสำเร็จดีและก็นำไปสู่บททดสอบใหญ่ของแฮร์ริสเมืองโคโลนเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แฮร์ริสระดมเครื่องบินทิ้งระเบิดกว่า หนึ่งพัน ลำถึงกับต้องเอาหน่วยฝึกบินมาใช้ด้วยเพราะต้องใช้เยอะขนาดนั้นแล้วสั่งให้โจมตีโคโลน จริงๆแล้วแฮร์ริสตั้งใจจะทิ้งระเบิดที่ฮัมบูร์กมากกว่าในคืนนั้นแต่เมฆบังเป้าหมาย เลยต้องเปลี่ยนไปที่โคโลนแทน คนในฮัมบูร์กเลยรอดไปแบบไม่รู้ตัว แต่ในปีถัดมาก็ถึงคราวพวกเขาอยู่ดี ตอนนั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ดีที่สุดของกองทัพอากาศอังกฤษคือแลนแคสเตอร์ ซึ่งถึงจะมีไม่มากนักแต่เป็นเครื่องบินสี่เครื่องยนต์ที่บรรทุกระเบิดได้มากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ปอนด์ พอเครื่องบินเหล่านี้ถล่มโคโลนก็สร้างความเสียหายหนัก แม้จะเสียเครื่องบินไป สี่สิบ ลำก็ตาม ถือว่าปฏิบัติการสำเร็จ เลยมีการสั่งผลิตเครื่องบินเพิ่มแล้วแนวทางของแฮร์ริส เรื่องการทิ้งระเบิดแบบปูพรมก็ถูกเดินหน้าต่อ ถึงแม้จะไม่มีปฏิบัติการไหนที่สร้างความประหลาดใจได้เท่ากับโคโลนอีกแล้ว หลังจากนั้นกองทัพอากาศอังกฤษก็เริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่พร้อมกับตั้งหน่วย Pathfinder ซึ่งจะบินนำไปก่อนเพื่อปล่อยเครื่องเป้าหมาย ให้เครื่องบินแลนแคสเตอร์ที่ตามมามองเห็นเป้าหมายได้ชัดขึ้นจากนั้นก็มีการทิ้งระเบิดครั้งใหญ่ที่เมืองเอสเซนเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน และเบเมนเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ผลลัพธ์ก็ไม่หวือหวาเท่าไรนักแถมยังต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากทำให้การโจมตีแบบใหญ่มหึมาแบบนี้ต้องลดขนาดลงในภายหลัง ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กองทัพอากาศอังกฤษ เปลี่ยนโจมตีเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นในยุทธการลู โดยเน้นที่อุตสาหกรรมผลิตอาวุธในแถบลุ่มแม่น้ำลู ปฏิบัติการที่โด่งดังที่สุดก็คือการโจมตีเขื่อนในแถบนี้ที่รู้จักกันในชื่อภารกิจทำลายเขื่อนของหน่วยดัมบัสเตอร์ แต่พอถึงปลายเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม แฮร์ริสก็กลับมาใช้กลยุทธ์โจมตีเมืองอีกครั้ง และคราวนี้ก็เป็นตาของฮัมบรูก โดยใช้รหัสปฏิบัติการว่าโกโมลา ตั้งตามชื่อเมืองในคัมภีร์ไบเบิลที่พระเจ้าทำลาย เพราะชาวเมืองมีพฤติกรรมชั่วร้าย ซึ่งแค่ชื่อก็สื่อได้ชัดเจนว่า กองทัพอากาศอังกฤษตั้งใจจะทำลายฮัมบรูกให้ราบเป็นหน้ากอง ฮัมบรูกเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของเยอรมนี เป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป และยังมีอู่ต่อเรือสำคัญที่เคยสร้างเรือประจันบานบิสมาร์กอันโด่งดัง นอกจากนั้นยังมีอู่ต่อเรือดำน้ำและโรงงานเครื่องบินขนาดใหญ่ คนในเมืองจำนวนมากก็ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมเหล่านี้ อีกเหตุผลที่ทำให้ฮัมบูร์กเป็นเป้าหมายที่เหมาะมาก คือเมืองอยู่ใกล้ชายฝั่ง ทำให้หาเจอง่ายกว่าพวกเมืองในแผ่นดินลึกๆ อีกทั้งแม่น้ำเอลเบที่ไหลผ่านกลางเมือง ก็เหมือนเป็นจุดสังเกตทางธรรมชาติที่ดี จริงๆแล้วฮัมบูร์กเคยโดนโจมตีมาแล้วครั้งหนึ่งในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม แต่ตอนนั้นใช้เครื่องบินแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ และการทิ้งระเบิดก็กระจัดกระจายไปหมด เลยไม่สำเร็จเท่าที่ควร ปฏิบัติการโกโมราจึงถูกวางแผนขึ้นเพื่อแก้ตัวให้สำเร็จจริงๆในคราวนี้ กองทัพอากาศอังกฤษระดมเครื่องบินทิ้งระเบิดจำนวนมหาศาลถึง สามพัน ลำ เพื่อโจมตีฮัมบรูกในคืนต่างๆ รวม สี่ คืนด้วยกัน ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม และวันที่ สอง สิงหาคม ตามข้อมูลของอัลเบิร์ต สเปียร์ รัฐมนตรีกระทรวงยุทโธปกรณ์ของเยอรมนี บอกว่าในแต่ละคืนกองทัพอากาศอังกฤษส่งเครื่องบินออกปฏิบัติการทั้งหมด ในคืนแรก เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ลำ คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ลำ คืนวันที่ ยี่สิบเก้า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลำ และวันที่ สอง สิงหาคม เจ็ดร้อยห้าสิบ ลำ โดยประมาณครึ่งหนึ่งเป็นเครื่องบินแลงแคสเตอร์ แผนของพวกเขาคือให้ฝูงบินทั้งหมดบินผ่านเป้าหมายภายในเวลา เก้าสิบ นาที ซึ่งเป็นระยะเวลาที่สั้นแบบไม่เคยมีมาก่อน และนอกจากการโจมตีตอนกลางคืนของอังกฤษแล้ว ฝ่ายอเมริกันคือกองทัพอากาศที่ แปด ของกองทัพสหรัฐ ซึ่งประจำการในอังกฤษตอนนั้น ก็ส่งเครื่องบิน บี สิบเจ็ด เอฟ ออกโจมตีในเวลากลางวันเบาๆ ในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ สี่สิบสาม โดยส่งไป สองร้อยสามสิบห้า ลำ พวกเขาเน้นเป้าหมายเฉพาะเจาะจงมากกว่า เช่นโรงงานเครื่องยนต์เครื่องบิน และอู่ต่อเรือบรอมแอนด์วอต เหล่านักบินเทวทูตแห่งโกโมลา ทิ้งระเบิดลงบนเมืองฮัมบรูกรวมแล้วประมาณ แปดพันหกร้อย ตัน แบ่งออกเป็น หก ชุดการโจมตี ในการโจมตีครั้งนี้กองทัพอากาศอังกฤษใช้อุปกรณ์ใหม่เป็นครั้งแรกที่เรียกว่า Window ซึ่งเป็นแถบโลหะบางๆ เคลือบฟอยล์ ที่ปล่อยลงมาทีละนับพัน ทำให้เรดาร์ของเยอรมัน และระบบเล็งเป้าของปืนต่อต้านอากาศยานรวนไปหมด เพราะจอเรดาร์เต็มไปด้วยจุดขาวพร่าพลายไปหมด แยกไม่ออกว่าอะไรคือเครื่องบิน อะไรคือเศษฟอยล์ เครื่องบินทิ้งระเบิดลงทั่วเมือง และเมื่อแต่ละฝูงบินที่ตามมาทิ้งระเบิดก่อน ถึงจุดที่ฝูงบินก่อนหน้าทิ้งไว้เล็กน้อย มันก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Creep Back คือระเบิดค่อยๆถอยห่างจากศูนย์กลางเป้าหมายไปเรื่อยๆ จนบางลูกตกห่างจากเป้าหมายไปถึง สิบเอ็ด กิโลเมตร อัตราการสูญเสียเครื่องบินอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คืน รวมแล้วกองทัพอากาศอังกฤษเสียเครื่องบินไปประมาณ แปดสิบหก ลำ รายงานความเสียหายของกองทัพอากาศอังกฤษระบุอย่างตรงไปตรงมาว่า เมืองฮัมบรูกตอนนี้กลายเป็นซากปรักหักพัง ความเสียหายโดยรวมอยู่ในระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในเมืองใหญ่แบบนี้ ในคืนที่สองกองทัพอากาศอังกฤษใช้ทั้งระเบิดแรงสูงผสมกับระเบิดเพลิง ซึ่งทำให้เกิดพายุไฟขนาดใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นพายุเฮอริเคนที่เกิดจากไฟจริงๆเลยก็ว่าได้ อากาศร้อนจัดและลมแรงในช่วงนั้น ยิ่งไปกระตุ้นให้ไฟลุกลามหนักขึ้นอีก พายุไฟแบบนี้จะดูดอากาศจากบริเวณรอบข้างเข้ามาใกล้ เพราะไฟต้องการออกซิเจน มันจึงเกิดเป็นลมพัดแรงที่พาไฟและเศษซากที่ไหม้ลุกลามออกไปไกลเรื่อยๆ สุดท้ายไฟแต่ละจุดก็มารวมกันกลายเป็นพายุลูกใหญ่ มีลมแรงระดับเฮอริเคน อุณหภูมิในบางจุดสูงถึง แปดร้อย องศาเซลเซียส พื้นที่ที่ได้รับกระทบครอบคลุมถึง ยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร ไฟลุกลามอย่างไม่มีอะไรหยุดได้ เพราะหน่วยดับเพลิงไม่สามารถรับมือกับอุณหภูมิสูงขนาดนั้น หรือความเร็วที่ไฟกระจายตัวทั่วเมืองในเวลาแค่ หกสิบ นาทีได้เลย มีคนจำนวนมากเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจจากอากาศที่ร้อนจัด นักข่าวชาวฮัมบรูกชื่อเบนวิเทอร์ เล่าเหตุการณ์ตอนที่เมืองโดนระเบิดไว้ว่า ผมเห็นคนวิ่งหนีไฟไหม้ตัวเหมือนคบเพลิง แล้วรถของเราก็กระเด้งกระดอนไปบนร่างของคนที่ตายแล้ว เพราะความร้อนทำให้ร่างของพวกเขาหดตัว พวกเรานึกว่าศพพวกนั้นเป็นเด็ก แต่จริงๆแล้วเป็นผู้ใหญ่ การโจมตีครั้งนี้เน้นไปที่ย่านที่คนงานอาศัยอยู่เยอะ แต่ก็มีโรงงานเยอะเช่นกัน ทั้งพื้นที่ที่คลองตัดผ่านหลายเส้น คนส่วนใหญ่พยายามกระโดดลงไปในคลองเพื่อหนีไฟ แต่ปรากฏว่าน้ำในคลองก็ไฟลุกไหม้ไปหมด ส่วนอัลเบิร์ต สเปียร์ก็สรุปโศกนาฏกรรมไว้ว่าการโจมตีครั้งแรกทำให้ท่อส่งน้ำเสียหายหมด พอมีการทิ้งระเบิดครั้งถัดๆไปหน่วยดับเพลิงก็ไม่สามารถดับไฟได้เลยไฟขนาดใหญ่กลายเป็นพายุไฟคล้ายพายุไซโคลน ยางมะตอยตามถนนเริ่มลุกไหม้ คนจำนวนมากขาดอากาศหายใจตายในห้องใต้ดินหรือไม่ก็ถูกไฟคอกตายบนถนน จำนวนผู้เสียชีวิตมหาศาลมีทหารเสียชีวิตแปดร้อยนายและพลเรือนราว สี่หมื่นหกพัน คนในจำนวนนั้นมีผู้หญิงประมาณ สองหมื่นสองพัน คนและเด็กอีก ห้าพัน คน เพื่อให้เห็นภาพแห่งความรุนแรงชัดเจนขึ้น ตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เยอรมนีทิ้งระเบิดใส่อังกฤษจนทำให้พลเรือนอังกฤษเสียชีวิตรวมประมาณ หกหมื่นห้าร้อย คน เทียบแล้วฮัมบูร์กเมืองเดียวเกือบจะพอๆกัน ครึ่งหนึ่งของฮัมบูร์กถูกทำลายส่วนประชาชนที่เหลือราวสองในสามของผู้รอดชีวิตหรือประมาณหนึ่งล้านคนต้องอพยพออกจากเมือง การทิ้งระเบิดแบบปูพรม ทำลายโรงงานที่เกี่ยวกับการผลิตอาวุธไปถึงห้าร้อยแปดสิบแห่ง แต่พวกอู่เรือดำน้ำกลับแทบไม่เสียหายแถมโรงงานเครื่องยนต์ของคล็อกเนอร์ ยังไม่โดนระเบิดสักลูกด้วยซ้ำ เหตุผลสำคัญก็คือพวกเครื่องบินสหรัฐเจอควันจำนวนมหาศาลที่ลอยคลุ้งไปทั่วเมืองทำให้เล็งเป้าไม่ได้ เพราะแบบนี้ฝูงบิน บี สิบเจ็ด เอฟ บางกลุ่มเลยหันไปทิ้งระเบิดเป้าหมายอื่นแทนเช่นอู่ต่อเรือฮาวานสแวเคอร์กับสถานีพลังงานนอยฮอป มันชัดเจนมากว่าเป็นความผิดพลาดที่ส่งกองทัพอากาศอังกฤษไปก่อนฝั่งอเมริกันเพราะกองทัพอากาศอังกฤษใช้การโจมตีแบบกว้าง ในขณะที่ฝั่งอเมริกันเน้นเป้าหมายเฉพาะจุดแถมฝ่ายป้องกันของเยอรมันเองก็ยังจุดหม้อควันเพิ่มอีกทำให้ทัศนวิสัยแย่ลงไปอีก นอกจากโรงงานจะเสียหายแล้วการที่แรงงานจำนวนมากเสียชีวิตหรืออพยพออกจากเมืองทำให้การฟื้นฟูการผลิตทำได้ลำบากมาก มีการประเมินว่าเพราะขาดแรงงานหลังจากการโจมตีครั้งนั้นทำให้เรือดำน้ำยูโบ๊ทจำนวน ยี่สิบเจ็ด ลำไม่สามารถสร้างได้ทั้งที่ตามแผนควรจะได้ อู่ต่อเรือพวกนี้ถึงแม้จะกลับมาได้บางส่วนแต่ก็แค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขีดความสามารถเดิมในช่วง ห้า เดือนถัดมาสเปียร์เคยพูดไว้ว่า ความเสียหายจากการโจมตีทางอากาศครั้งนี้ เปรียบได้กับผลของแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ถ้ามีการโจมตีแบบนี้ต่อเนื่องกันอีกแค่หกเมืองใหญ่ในเยอรมัน อุตสาหกรรมอาวุธของเราคงหยุดชะงักโดยสิ้นเชิงโชคดีที่การโจมตีแบบฮัมบูร์กไม่ได้เกิดขึ้นซ้ำในระดับเดียวกันกับเมืองอื่นๆศัตรูจึงเปิดโอกาสให้เราปรับตัวเข้ากับกลยุทธ์ของพวกเขาได้อีกครั้ง ในอังกฤษปฏิบัติการโกโมราถือว่าประสบความสำเร็จ การทำลายล้างที่เกิดขึ้นกับฝ่ายศัตรูนั้นต้องแลกมากับเครื่องบินของกองทัพอากาศทหารบกสหรัฐ ที่เสียไป ยี่สิบเอ็ด ลำ และกองทัพอากาศอังกฤษอีก แปดสิบเจ็ด ลำ ส่วนผลกระทบทางจิตใจนั้นวัดยาก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือฮิตเลอร์ไม่เยือนฮัมบูร์กเลยหลังเหตุการณ์นี้ แถมยังสั่งปิดข่าวเกี่ยวกับการโจมตีเมืองนี้ทั้งหมดด้วย การใช้วินโดว์ในการโจมตีฮัมบูร์ก ซึ่งเป็นเทคนิคที่เยอรมันเองก็มีแต่ยังไม่เคยใช้ ทำให้กองทัพอากาศเยอรมันต้องกลับไปทบทวนยุทธศาสตร์ป้องกันทางอากาศใหม่ ก่อนหน้านั้นระบบป้องกันอากาศยานของเยอรมันใช้แนวคัมฮูเบอร์กับระบบรานาจาร์ดซึ่งเป็นการแบ่งท้องฟ้าออกเป็นตาราง แล้วให้เครื่องบินขับไล่บินวนอยู่ในกล่อง แต่ละกล่องจะมีเรดาร์สั่งว่าศัตรูมาทางไหน ปัญหาในการโจมตีฮัมบูร์กคือเครื่องบินหลายลำไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากกล่องที่ตัวเองประจำอยู่ ทำให้เกิดช่องโหว่ ฝ่ายเยอรมันจึงต้องพัฒนาเทคนิคใหม่ที่เรียกว่าไวเดอร์เซา ซึ่งอนุญาตให้เครื่องบินขับไล่บินได้อย่างอิสระเหนือเมือง และโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดของศัตรูได้ตามสะดวก เพื่อไม่ให้โดนปืนต่อสู้อากาศยานของตัวเอง เครื่องบินเหล่านี้ต้องบินอยู่เหนือระดับความสูงที่กำหนดไว้ และเนื่องจากเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรอยู่เหนือกองไฟที่ตัวเองทิ้งระเบิดลงไป ก็เลยมองเห็นชัด ทำให้ไวเดอร์เซาทำผลงานได้ดีมาก ฮัมบูร์กใช้เวลาหลายปีกว่าจะฟื้นจากปฏิบัติการโกโมลา หนึ่งในบันทึกนักบินของกองทัพอากาศอังกฤษที่เคยร่วมโจมตีเมืองนี้ชื่อว่า Flight Lieutenant จิมมี่เดวิสัน ซึ่งตอนนั้นรู้สึกตกใจที่ได้รับคำสั่งให้ทิ้งระเบิดซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาได้กลับมาเยือนฮัมบูร์กอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คราวนี้เดินอยู่บนพื้นดิน เขาเล่าว่า ความว่างเปล่ามันชัดเจนมาก มีแต่ซากปรักหักพังไร้ชีวิตเต็มไปหมด และผมก็รู้สึกโล่งใจมากที่ไม่มีใครสามารถชี้ได้ว่า ระเบิดที่ผมทิ้งมันลงที่ไหน มันคนละเรื่องระหว่างการทิ้งระเบิดในช่วงสงคราม กับการมาเห็นผลลัพธ์ของตัวเองในดินแดนของศัตรูที่พ่ายแพ้ กองบัญชาการฝูงบินทิ้งระเบิด ยังคงยึดกลยุทธ์การโจมตีแบบปูพรมต่อไป แต่ด้วยข้อจำกัดด้านทรัพยากร จึงไม่สามารถทำอะไรได้ใหญ่เท่าโกโมลาทันทีแบบที่สเปียร์กลัวไว้ เพราะแบบนั้นปฏิบัติการโกโมลาจึงไม่มีรอบต่อไปในทันที เป้าหมายใหญ่ถัดไปกลายเป็นเมืองหลวงเบอร์ลิน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึงมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งกลายเป็นการรบการโจมตีต่อเนื่องที่รู้จักกันในชื่อยุทธการทางอากาศเบอร์ลิน หรือการทิ้งระเบิดเบอร์ลิน กลยุทธ์การทิ้งระเบิดแบบปูพรมยังคงเป็นเรื่องถกเถียงกันเยอะ ผู้นำทั้งสองฝ่ายต่างก็ยอมรับว่าการทิ้งระเบิดแบบแม่นยำยังทำได้ยาก เพราะฝ่ายศัตรูก็พัฒนาระบบป้องกันของตัวเองตลอดเวลา สุดท้ายเลยกลายเป็นว่า กองทัพอากาศอังกฤษและกองทัพอากาศสหรัฐใช้การทิ้งระเบิดทั้งสองแบบผสมผสานกัน กลายเป็นการรบใหญ่ที่รู้จักกันในชื่อการโจมตีทางอากาศร่วม จริงๆแล้วสงครามทางอากาศคือวิธีเดียวที่ทำให้สัมพันธมิตรสามารถโจมตีเยอรมันโดยตรงได้ในช่วงที่ยังไม่มีการรุกทางบก ซึ่งจะมาถึงก็ต่อเมื่อวันดีเดย์เดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เท่านั้น แต่มันก็เริ่มมีแสงสว่างขึ้นเมื่อฝั่งอเมริกาใช้ยุทธวิธีให้ฝูงบินบินแบบแน่นๆปกป้องกันเองได้ดีขึ้น และการมาถึงของเครื่องบินรบรุ่นใหม่อย่าง พี ห้าสิบเอ็ด Mustang ที่บินได้ไกลกว่ารุ่นก่อนๆก็ทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิดได้รับการคุ้มกันที่ดีขึ้นกว่าเดิมมาก พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ การทิ้งระเบิดแบบแม่นยำในเวลากลางวันก็กลายเป็นทางเลือกที่ใช้งานได้จริงในยุโรป เดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กองทัพอากาศอังกฤษยังคงใช้กลยุทธ์ส่งเครื่องบินนับพันลำโจมตีเมืองต่อไป และเหยื่ออันโด่งดังถัดมาก็คือเมืองเดรสเดน แม้ว่าแฮร์ริสยังเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าการถล่มเมืองจะทำให้เยอรมันยอมแพ้ แต่จริงๆแล้วกลยุทธ์นี้อาจขัดคำสั่ง Point Blank Directive ที่ออกมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เพราะในนั้นระบุว่าการทิ้งระเบิดควรมุ่งเป้าที่เป้าหมายทางทหารและยุทธศาสตร์มากกว่าเป้าหมายพลเรือน เพื่อเตรียมตัวสำหรับยกพลขึ้นบกในยุโรป ถึงแม้คำสั่งนั้นจะคลุมเครืออยู่บ้าง เพราะก็เขียนว่าการบั่นทอนขวัญกำลังใจของพลเรือนก็เป็นเป้าหมายที่ยอมรับได้อยู่ แต่ในทางปฏิบัติความสูญเสียของกองทัพอากาศอังกฤษที่หนักมาก บวกกับการที่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าขวัญกำลังใจของพลเรือนเยอรมันพังทลายจริงๆ รวมถึงความกังวลต่อจำนวนผู้เสียชีวิตพลเรือนที่สูงมาก ทำให้แนวคิดเรื่องการทิ้งระเบิดแบบปูพรม เริ่มโดนตั้งคำถามอย่างหนัก ทั้งจากคนในกองทัพและจากประชาชน โดยเฉพาะในยุโรป พอสงครามเข้าสู่ช่วงสุดท้ายที่เน้นการรบภาคพื้นดินมากขึ้น ความเชื่อในกลยุทธ์แบบนี้ก็ยิ่งลดลง อย่างไรก็ตาม ภาพความน่าสะพรึงของการทิ้งระเบิดแบบปูพรมก็กลับมาอีกครั้ง ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คราวนี้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น เพื่อหลีกเลี่ยงการต้องบุกขึ้นฝั่งแบบที่เคยทำที่นอร์มังดี สหรัฐเลือกใช้การถล่มเมืองพลเรือนเกือบทั้งประเทศญี่ปุ่นด้วยระเบิดแบบเดียวกัน ซึ่งจบลงด้วยความหายนะของฮิโรชิมาและนางาซากิ ที่โดนระเบิดปรมาณูถล่ม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ